ป๊าด สำพอมันเอาคักเอาแน่ล่ะเนาะ เวลาประมาณบ่าย 3 เนาะ อุ้ย เทิงฝน เทิงลม เทิงฟ้า บรรยากาศดีดี แต่ว่าระหว่างตกอยู่นี่เนาะ พอแต่ฝนเซาก็เอาคือเก่า เนี่ย คันมันฝนตกช่วงหน้าร้อนมันเป็นจั่งซี้ล่ะ จากนั้นก็ออกมาซอมเบิ่งต้นยานาง แม่ก็สิขออนุญาตเด็ดไปจักสองสามใบเด้อล่ะ เพราะว่าหยังติ มื้อนี้แม่มีภารกิจที่ต้องใช้งาน ย้ำบ่เด็ดหลายดอก สองสามใบ โอ้ย แล้วเบิ่งกกแขนอีนี่แม่สู มาปั้นมาใหญ่คือกบเฒ่าแท้ แขนอันตันว่าแม่นสนับมวย <laughs> เอฟซีก็สิว่าเนาะ ยาย มันมีสองสามใบหนึ่ง เจ้าก็บ่ได้โตนมัน เจ้าก็ยังไปเด็ดมันอยู่เนาะ เออ หญิงเอาหน้า ฉันใส่คติที่ว่าแฮ่งเด็ดแฮ่งแตกค่ะ มื้ออื่นเช้ามาตุ้ยคือสิคักเนาะ <laughs> จากนั้นก็ไปเอาหน่อไม้ถุงพันปีของแม่ย่ามาเตรียมไว้ แล้วก็มาเลือกเบิ่งใบตอง หญิงเอ้ย ใบตองนี่หัวหน้าก็เอามาให้ตั้งแต่หลายอาทิตย์แล้วล่ะ สู้ชีวิตคักบ่เธอว่า ฉันก็ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดได้บ่วะ ระหว่างนั่งเลือกใบตองอยู่นี่เนาะ อีนี่ก็ซักกะโยงโค้งเค้ง เธอเห็นบ่ว่างหั้น ขี้เข็บแล่นออกจากกองใบตองค่ะ อีนี่ก็นำคุบนำขาว่าซั่น เอฟซีหลายคนก็สิเม้นมาบอกมาว่าแม่นบ่ล่ะ แม่ แม่เป็นคนท้องอยู่นะ อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หญิง อันนี้มันตะขาบเด้นี่ เธอสิรอให้มันคืบคลานไปกัดฉันอยู่ที่นอนบ่ ณ ตอนนี้ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันอาจจะตอดเราเวลานอนก็ได้นะ ถ้ามันใหญ่มา <laughs> หลายคนก็สิบอกแม่นบ่ แม่คือบ่เอาไม้เขี่ยมันออก เออ ทีแรกฉันก็ว่าสิเขี่ยมันออกอะล่ะ ไม้มันผัดไปเผลอกดถืกหัวมัน มันก็เลยตุย <laughs> ใบตองที่เฮาเลือกเฮาเสร็จแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิบ่ตากเด้ เพราะว่าแดดบ่มี เอฟซีก็คือสิว่าเนาะ แต่เป็นเว็นแดดหลายๆ เจ้าคือบ่ตาก เออ ฉันลืม เอา คนมักง่ายจั่งเฮา เฮาก็มานึ่งเอาตั๊ว หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหน่อไม้ถุงพันปีของแม่ย่าน่ะไปทำการล้าง ล้างแล้วเฮาก็สิมาเคี่ยนไว้แบบนี้ พูดถึงนะหญิง หน่อไม้ถุงพันปีของแม่ย่าฉันน่ะ ลาวก็สิเฮ็ดไว้สู่แบบเลยเด้ เฮ็ดไว้เทิงแบบเตรียมผัด เฮ็ดไว้เป็นหน่อแบบนี้ เฮ็ดไว้แบบเทิงเคี่ยนพร้อมหมกพร้อมซุป เทิงเฮ็ดไว้แบบฝานบางๆพร้อมแกง แต่ว่าหมกนั้นมันเบิดแล้ว นี่ล่ะ เฮ็ดซุปหน่อมี่กับหมกหน่อไม้ดูหลาย เอาใหม่ เฮ็ดซุปหน่อไม้กับหมกหน่อไม้ดูหลาย <laughs> โอ้ย ฉันละนายเจ้าของลิ้นพันกัน เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาผักยางตางหญ้ามาทำการล้างไว้ จากนั้นเฮาก็สิเอายานางของเฮามาทำการปั่น ปั่นด้วยเครื่องปั่นยี่ห้อหยังวะติ ก็ยี่ห้อแม่นางทั้งห้านี่แหละ บ่ต้องใส่เกลือยากค่ะ ความเค็มนี่อยู่ขี้มือเต็มๆ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเด็ดผักยางตางหญ้าเตรียมไว้ ผักที่สิเด็ดก็คือผักอีตู่นี่ล่ะ ผักอีตู่มื้อนี้ฉันก็สิใส่แบบจุกๆเลยเด้อ ซื้อมา 3 กำ 10 ใส่มันลงไปเลยค่ะ 3 กำ แล้วเฮาก็สิทำการซอยต้นหอมผักชีเตรียมไว้ เอายาย ซุปหน่อไม้มันคือใส่ผักชีจีน เออ มันติดลงไปนำต้นหอม ใส่มันลงไปโลด <laughs> โอ้ย หญิงเอ้ย ล้มเหลวคัก ลูกโดดเหลืออยู่ส่ำนี่ล่ะ ก็เอามาซอยมาหั่นมาฝานผสมปนเปกันไป หลังจากนั้นก็มาซอยมาหั่นหมูพันปีที่เอามาจากฟรีซไว้ เอายาย หมูก็มีทั้งหมูสามชั้น ทั้งหมูเนื้อแดง คอลอแคแล อันละตอนสองตอน แม่นหญิง เพราะว่าหยังติ เวลาบักก้อนแก้วก้อนคำมันเอามาใส่ต้มมาม่า มันก็สิปาดแค่ละคอลอแคแลแหม ฉันก็เลยต้องเก็บมาเฮ็ดใส่กันให้มันเบิดๆนี่ล่ะ <laughs> จากนั้นก็เตรียมตำข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์แล้วแล้ว เฮาก็สิเอาพริกแห้งมาทำการตำการโขลกไว้ พอตะโขลกพริกแห้งแล้วแล้ว เฮาก็สิเอาหอมแดงลงไปโขลกใส่รวมกันนำค่ะ จากนั้นภาชนะที่ใส่ใบยานางนั่นล่ะ เฮาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาเคี่ยนไว้น่ะลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำยานางมันเข้ากันกับหน่อไม้เลยเด้ เสร็จแล้วฉันก็สิมาทำการปรุงรสซะก่อน เนี่ย สูตรหมกหน่อไม้แต่ละสูตรนี่บ่คือกันจักเทื่อ จักเอาอันใดใส่ก่อนใส่หลังหมุ่นไปเบิด <laughs> แล้วเฮาก็สิมาปรุงรสค่ะ ฉันก็สิใส่รสดี ผงโมโน่ น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ส่ำนี่ล่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าคนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน พอตะกะว่าทุกอย่างมันเข้ากันดีแล้ว เฮาก็สิเอาข้าวเบือ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงที่เฮาโขลกเฮาตำรวมกันน่ะลงไป จากนั้นก็สิใส่หมูเนื้อแดงแล้วก็หมูสามชั้นพันปีค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกรอบ แล้วเฮาก็สิตบท้ายด้วยผักย่างตางหญ้าก็คือใบบักกูด ใบบักกูดนี่เวลาใส่กินกับหมกหน่อไม้นี่ฉันมักมักเด้หญิง ฉันว่ามันเข้ากันดีแหม ฉันเลยใส่หลายๆ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ ต้นหอม ผักชีนั่นล่ะ เสร็จแล้วก็ทำการคนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมมันเข้ากันอีกรอบ บู๊ย เกือบคนบ่ได้สู กะซามมันน้อยเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็สิทำการหมก หลายคนก็สิขอดูดิวมาแม่นบ่ว่า เอื้อยเฮ็ดหมกหม้อได้บ่ อยากเห็นเอื้อยดูดเฮ็ดหมกหน่อไม้แบบหมกหม้อแหมหญิง เอาจริงๆ ฉันบ่มักกิน ก้อนแก้วก้อนคำนางก็บ่มักกิน คันว่าไปบ้านกลับบ้านคือกัน แม่ย่าฉันน่ะเฮ็ดเมนูหมกน่ะ ส่วนมากลาวสิหมกใส่ใบตอง พวกฉันสิบ่ค่อยมักเฮ็ดเป็นเมนูหมกหม้อแหม เพราะว่าหยังติ มันมักหอมใบตองมากกว่าแหม คันบ่มีใบตองเมนูหมก พวกฉันก็สิแค่หมกหม้อปลาแค่นั้นล่ะ นอกนั้นบ่เฮ็ดเลย เอาจริงๆ เด้อหญิง วิธีการเฮ็ดหมกหม้อมันก็สิคือกันนี่ล่ะกับเฮ็ดหมกใบตองน่ะ แต่ว่าเฮาอาจสิใส่น้ำยานางเพิ่มขึ้นหลายกว่านี้จังซี้นะ หลังจากห่อใบตองแบบคูลูคีรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าว่าเด้อ เฮ็ดส่ำนี้มื้อนี้ก็ได้ตั้งหกหมกพุ้นเด้ เฮาก็สินึ่งไว้จักประมาณ 2-3 ชั่วโมง หยอกค่ะ จักประมาณ 30 นาทีนี่ล่ะ จากนั้นก็มาเปิดหม้อปรุงได้เลย และนี่ค่ะ ฝีมือหมกหน่อไม้เฮา เฮ็ดแนวกินประมาณบ่าย 3 ครึ่งเนาะ เวลานี้ก็เกือบ 5 โมงแล้วหญิง คุณแม่ก็หิวข้าวท้องฮ้องจอกๆ ตัวบัดนี้ ว้าย ฟ้าวนึ่งข้าวอย่างไวค่ะ หาพาข้าวกินเลย ส่วนว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปเข้ากะ เอายายแล้วลาวคือบ่มากินนำ เดี๋ยวฉันสิจ่งไว้ถ้ากินมื้ออื่นตอนนางออกกะ นางหางท้องไว้ถ้าไปกินข้าวฟรีอยู่โรงอาหารอยู่โรงงานตั๊ว <laughs> นางบอกว่ามื้ออื่นออกกะพุ้นล่ะ จั่งค่อยสิมากินหมกหน่อไม้ฝีมือเมียว่าซั่นว่า แต่ว่าระหว่างนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ถามเมียเรื่อยๆ เด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ บักอันนี้สงสัยอยากว่ะ ฉันเลยว่าซิมเบิ่งจักคำบ่ นางก็เลยบอกว่าบ่ บ่ ถ้าไปกินข้าวโรงอาหารดอก เดี๋ยวมื้ออื่นสิกลับมากินดอกพะนะ แต่ว่ามื้ออื่นก็มีการบอกการสั่งเมียไว้เด้ อุ่นไว้จักสองหมกเด้อพะนะ